RAM 1500 TRX 2026 ยืนหยัดเป็นนิยามสูงสุดของ มัดกล้ามสมัยใหม่ ในโลกของรถกระบะนำเสนอสมรรถนะสุดโหดดีไซน์ที่ดุดันและความสามารถลุยแบบออฟโรดขั้นสูงทั้งหมดรวมอยู่ในแพ็กเกจเดียว ตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณเห็น TRX คุณจะรู้สึกถึงความเหนือชั้นทันที ออกแบบมาสำหรับผู้ขับขี่ที่ไม่ต้องการอะไรน้อยไปกว่ารถกระบะที่ทรงพลังและดุดันที่สุดบนท้องถนน ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณสำรวจทุกมุมมองของ TRX 2026 ดีไซน์ที่กล้าหาญภายในสุดพรีเมียม และห้องเครื่องสุดโหด เพื่อให้คุณได้สัมผัสความยิ่งใหญ่ของเครื่องจักรคันนี้อย่างเต็มที่ ด้านหน้าของ RAM 1500 TRX 2026 นั้นน่ากลัวเกินบรรยายกระจังหน้าขนาดใหญ่สีดำตั้งเด่นอยู่ตรงกลาง ล้อมรอบด้วยไฟหน้าเลดกว้างที่ทำให้รถกระบะแสดงความดุดันอย่างชัดเจน ฝากระโปรงที่มาพร้อมช่องระบายความร้อนแบบบูรณาการไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของอากาศ แต่ยังเสริมบุคลิกดุดันของ TRX อีกด้วยกันชนที่แข็งแรงแผ่นกันกระแทก และความสูงจากพื้นที่สูงขึ้นทำให้เห็นได้ทันทีว่ารถกระบะคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อทั้งพลังและการปกป้อง เมื่อมาที่ด้านหลัง TRX ยังคงแสดงบุคลิกดุดันด้วยไฟท้ายเลดที่โดดเด่นประตูท้ายกว้างและท่อไอเสียคู่ที่ช่วยขับเน้นเสียงคำรามลึกของเครื่องยนต์ กันชนหลังถูกออกแบบมาให้รับแรงกระแทกจากการลุยออฟโรด ขณะที่กระบะท้ายกว้างขวางมอบความสะดวกสบายในการบรรทุกอุปกรณ์หนักสำหรับทุกการผจญภัย ทุกองค์ประกอบด้านหลังผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับรายละเอียดพรีเมียมอย่างลงตัว เมื่อมองจากด้านขวาคุณจะเห็นความโดดเด่นของ TRX อย่างชัดเจนกับโป่งซุ้มล้อกว้างอย่างดุดันและความสูงจากพื้นที่เหนือชั้น เส้นสายตัวถังไหลลื่นแต่ทรงพลัง มอบภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งจากทุกมุมมอง ระบบช่วงล่างออฟโรดสามารถมองเห็นได้ชัดเจน สะท้อนถึงความสามารถในการลุยบนเส้นทางขรุขระภายในห้องโดยสารแผงหน้าปัดต้อนรับคุณด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ วัสดุพรีเมียมและดีไซน์สปอร์ตที่โดดเด่นหน้าปัดดิจิทัลแสดงกราฟิกคมชัด ขณะที่หน้าจอแสดงผลสมรรถนะเฉพาะ TRX ช่วยให้ผู้ขับติดตามข้อมูลการกระจายกำลัง ระดับ boost และการตั้งค่าสำหรับออฟโรดทุกๆ รายละเอียดให้ความรู้สึกล้ำสมัยและมุ่งเน้นผู้ขับอย่างแท้จริง เบาะหน้ามอบความรู้สึกหรูหราแต่ยังคงความสปอร์ต หุ้มด้วยหนังพรีเมียมพร้อมตะเข็บตัดสี โอบรับร่างกายด้วยพนักพิงข้างลึกเพื่อความสบายแม้ในขณะขับขี่แบบดุดัน พร้อมระบบทำความร้อนระบบระบายความเย็น และการปรับหลายแบบที่ยกระดับประสบการณ์การขับขี่ โลโก้ TRX ย้ำเอกลักษณ์เฉพาะตัวของห้องโดยสาร เบาะหลังยังคงความหรูหราด้วยพื้นที่วางขามาก วัสดุนุ่มสัมผัสสบายและฟีเจอร์พับเก็บเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกผู้โดยสารด้านหลังสามารถเพลิดเพลินกับช่องแอร์ พอร์ตชาร์จและที่นั่งสบายที่ออกแบบมาสำหรับการเดินทางไกล แม้ในเบาะหลัง TRX ยังคงสร้างบรรยากาศพรีเมียมและกว้างขวาง ใต้ฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ติดตั้งเครื่องยนต์ V8 Supercharged อันเป็นเอกลักษณ์ที่ทำให้ TRX มีชื่อเสียงไปทั่วโลกทุกชิ้นส่วนถูกสร้างขึ้นเพื่อสมรรถนะสูง ตั้งแต่ท่อดูดอากาศขนาดใหญ่ไปจนถึงระบบระบายความร้อนที่เสริมความแข็งแรง ห้องเครื่องสะอาดเป็นระเบียบและถูกออกแบบมาเพื่อมอบพลังอันยอดเยี่ยม ทำให้ TRX 2026 เป็นเครื่องจักรทรงพลังทั้งบนถนนและนอกถนน